มันอยู่ล่ะผู้บ่าวเก่าเจ้า เขาบ่แม่นเขาไปไสล่ะบ่
ถ้าได้ปิ้งปลาไปแล้วครับ เติมฟืนอีกวะแล้วพอดีแล้ว พี่คนถือบัก น้ำไต่ตอนไปนั่งไปตั้งคนรถ ฮะ เอ้ยไปตั้งไว้เดี๋ยวมีผู้กินอยู่ บอกให้กินดิ
แต่ว่า
ปีนี้มันบ่มีบุญบั้งไฟ
นอนแล้วบ่อยากลุก
ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นบุญบั้งไฟไปโลด
นอนแล้วบ่อยากลุก ผมก็เย็นว่ะ
นี่ล่ะเขาว่าปีนี้ พญาแถนบ่เหี่ยวใส่ให้ย้อน ยโสบ่จุดบั้งไฟไปให้ล่ะ ฝนเลยบ่ตกเลย
ถ้าผู้เฒ่าเว้าแล้วมันยังยาก ว่าสิ ผู้เฒ่าก็เว้าแต่จังซี่ล่ะ
เอาก็บ่เฮ็ดใส่ผู้ตาหรือบ่ได้เขาบ่ให้
ผู้ตายังบ่กล้าจุดอยู่ ผู้ตาก็เลี้ยงอยู่เด้แต่ว่าบ่มีบั้งไฟให้เรา
ไปขออำเภอจักบั้งสองบั้งก็บ่ได้
ลักเฮ็ดเอา
ฮะ
ขอบ่ได้ดอกนอกจากสิลักเฮ็ด
ลักจูดแล้วก็เศร้าเลย
หนีเลย
หนีเลย
ไปนี่มันไปตัวมันไปเลยไปขอเขาคือสิให้เขาบ่ให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าจวดญาตินี้เลยนะเต่าตัวจะพูด
ไฟทำแขน
ไฟปูวังน้อยเป็นวังใหญ่เขาก็บอกเอาแล้วเนาะ ไฟแขนนี่มาถวายปู เอาว่า จูดแล้วก็หนีให้นี่มันถึงน้ำผู้ใดหนีแทรกเจอผู้นั้นล่ะข้าว
มาทามันสิออกมาได้เห็นบ่
ปีกายนี่บ่เนาะปีกายหรือปีก่อนเนาะ จุดเลยหาโมงไปสอง
ไหนเนี่ยครับบัด
นายอำเภอเอื้อนหาเลยโอ้ยว่า
แม่ครัวจัดสำรับแล้ว
เราก็สิพ่นไปแล้วเว้ย
โอ้นี่เด้อครับบรรยากาศ
สัตว์หมดเลยสม
บรรยากาศครับต้มปลา ก้อย
อยู่นี่
มีก้อย
แซ่บบ่แซ่บขวดหมอ
กับเขาเอาคนมาข้างนอก
บรรยากาศ
โอ้ยังมาเลยมันกินเขียนบ่ล่ะ
นั่น ฮะ เห็นบ่กูไปเก็บผักก็เก็บมาแล้วนะ
ผักปลอดสาร
ผักปลอดสารนี่ครับ ผักก็เก็บน้ำหัวน้ำสวนแถวนี่ละ
เก็บน้ำทงน้ำทาเฮาผักปลอดสาร
แล้วของแท้เลยครับ บ่ต้องซื้อให้เสียตังค์
เจ้านั่งคนบ่เอาผู้บ่นี่ไว้
อันนี้คือบรรยากาศกินข้าวปลาแท้
อ้าวคือบ่มานั่งนับกันพี่
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นย่านกล้องเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจักหน่อยสิปิดแล้วเดี๋ยวสิปิดแล้ว
ลามไว้ดีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าลามกล้องไว้อยู่ตรงนั้น
เพราะว่าคันเขาตั้งวงปุ๊บก็ปิดแล้วกล้อง แม่บ้านเพิ่นย่านกล้องครับ
มา
เดี๋ยวผมจะ ตายหมองนี้ซะก่อน จะได้ลงมือบาดนี้ เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่งซะก่อน
มาเข้ามาเข้ามา
ของแท้ต้องใส่มือ ซิมก่อนเด้อ นี่ครับ
กินในเบิ้งเดี๋ยวกินในเบิ้งก่อน
ก้อยปลา
ก้อยปลา
สุดยอดครับ ไผบ่ให้กิน
มามากิน
เอา
กินน้ำกันนี่ล่ะเพราะว่า
มา มามาหมดเลย
แยกวง
มา
เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้ว
ใส่ผักตัวมามา
อาจารย์
ครับผม
กินเขาอยู่กองบ่ได้
นี่ครับผักเขาเอิ้นผักหยัง
อันนี้ไอ้ใบกะพี
ใบกะพี
บ่เป็นน้ำมันบ่
บ่
ว่าภาษาบ้านเฮากับใบกะพีแม่นบ่
ใบกะพี
เอามามา
ตัวนี้
แล้วยังไงผมก็สิปิด
ตัวนี้ผักกาดห่อผักกาดห่อกินกับก้อย
อันนี้ปลูกเองหรือคือธรรมชาติ
ขึ้นธรรมชาติ
รอหวย
ผักกาดห่อ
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 วานกกบักขี้ไก่ห้องงิ่งกัน
แม่นบ่
บ่
อันนี้ผักกาดห่อ
คนละต้นบ่
ตัวลองกินมั้งเด้อ
คนละต้นบ่
มันสิออกหินๆออก
นี่ครับเขาก็มาจากบ้าน
มียังไง
อันนี้ผักหยังก่อน
อันนี้ใบกะพี
ใบกะพีอ้าวอ้าว
กะพีอ่อนเมียงปลาเมียงก้อยได้ล่ะเบิดแล้วบ่
ใบกะพี
ยังอีกผู้หนึงยังไง
โอ้ยแซ่บคักนะผมก็สิชิมนำใบกะพีใบกะพีใบกะพีครับหยังก่อนกับผักกาดหยังก่อน
ผักกาดห่อ
กาดห่อ
อยู่สนามอยู่พุ่นล่ะอยู่ไอ้
อ่ะพอมา
ครับผมว่าอยู่
เงียบเขาบ่ก้อย
นั่งใจบ่มีกอหญ้าด้วยเนาะ
ผมก็บ่เคยกิน
เออ
ผมสิลองเบิ่งกินสด
เก็บให้พวกอำนาจ
ๆออกสมๆนิดนึง สมๆคือหยัง
ห้องพุ่นปิ้วร่อง
ผมคือตาจีบอด
อันนั้นเขาเอิ้นสมโพธิ
เป็นเดียนจังหน่อยเนาะ
หอม
ถ้าแม่นอันนั้นจัง
มีกลิ่นหอมนิดนึง
พวกเวียดนาม
บาดนี้พัก
ลูก
อันนี้ผักกาดนะนี่
ผักกาดห่อ
กาดห่อ
อันนี้ผักกาดห่อเกิดธรรมชาติครับ เกิดอยู่น้ำห้วย น้ำทงน้ำหน้า
ลองกินเบิ่ง
ผมก็บ่เคยกิน ผมสิลองกินเบิ่งผมจะกินสดบ่กินกับลาบ
โอ้ยเลียดแล้ว
ออกกินที่หอมหมด
โอ้หอม
ใส่ต้มปลา ผักกาด
หอมออกหิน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 คือหยังเสียได้ใบฟังหินหินคือ
ไม่มีแก้มละ
บาซาบิญี่ปุ่นครับออกหูดังหินหิน
ฝนตกดินหอมหินคือไอ้ฝน
คล้ายๆผักกาดหินคันภาษาภาคกลางว่าหินนี่คือหยังหินคือไผอยากหูหินให้ไปกินบาซาบิญี่ปุ่นครับ
จกว่าไง
แบบ
ออกหูดัง
กินเขียวก้อนบ่ได้
ปิ้งปลาซอยนี่ปิ้งปลาซอยโอ้ย
กินเขาเยอะเทีย
ผมสิกินผักกาดกับก้อย
อุ้ย
หอมครับ หอมหอม
นี่บ่ปลากุม
อ่ะปิ่งปลากุมอ่ะโชว์นะ
นี่ปลาสวยนี่ปลากุมปลากุม
ปิ่งปลากุมครับปิ่งปลากุม
แต่ละปลาสวยนี่ปลาสวยป่ะ
โอเคครับบันพ่อแม่พี่น้อง
นี่บ่ปลาสวย
มือกล้องก็หิวล่ะ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีครับ
นี่มันซ้ำมาสู้หน้าโอ้ยเป็นยันแล้วมันถึง อันนี้ลูกคนดำ
มาระเบิดเนาะ
ใหญ่กว่านี้
สองวงครับ แม่บ้าน เพิ่นว่าเพิ่นอายกล้องว่าซั่น
เขาบ่ทันหิวรถ
แม่บ้านอายกล้องกับปิ่งปลามาได้เดียว โอ้ย เคยเห็นบ่ครับจานใส่ปิ่งปลานี่แหละครับธรรมชาติแท้ โอ้ย ไข่ปลาไผยังอยู่สอดหรือว่ากล้ากินเลย
หยิบไปเป็นอยู่
ลบกล่อง โอเคครับสวัสดีครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ